ตอนมีอาจารย์อยู่ช่วยสู้
ชิบหายละ เอาแล้วไงกู เออ อย่าพึ่ง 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 เอ้ย เออ เออ parry parry เออ กูรู้แล้ว กูรู้วิธี parry แล้ว เออ มันยังไม่ตายกูปะ เออ <laughs> ทำไมวะ ทำอะไรผิดพลาดวะ เฮ้ย เอาใหม่ มัน มันยังไม่คุ้นมืออะไรว่าเมื่อกี้เพิ่งจะ parry เป็นเองโหใจเย็นดิ <laughs>
ตอนไม่มีอาจารย์
อาจารย์ อาจารย์อยู่ไหน หรือว่าให้กูสู้คนเดียวป่ะอลี เอ้ย ตายห่าแล้วไม่มีเลือด อาจารย์อยู่ไหน เหมือนจะได้แล้วนะเมื่อกี้ แต่กูยิงผิดตัว
ตุยไม่พัก เข้าสู่โหมดเอาจริง
โอ้โหมันยากจริงกว่าจะเข้าใจอ่ะ โอ้โหนี่ได้กูไปอีกปะเนี่ย